มันเด้งอย่างนี้เลย
เลขรถ M M M P ลูกค้าก็เลย
คือ
เคยเป็นเซลล์มาก่อนแล้วทำใช่ค่ะทำได้ประมาณ3
ใช่ไหม
เดือน
เดือนแล้วก็ออกไป
เขาบอกว่า
แล้วได้ยินเขา
สุขสันต์นะ
ต้องไป
อาจจะสู้น้องมอสจ้า อีฟ็อกซี่
แล้วก็สอบนะยอมรับ ว่าอย่างนี้ตัว เห็นว่า9 เดือน
นะ ที่บ้าน
ได้รถคืนโอ้โหยากมากนะ
ก็
เนี่ยเดี๋ยว เข้าไป ติดต่อร้อยเวร รับรถ
หายเมื่อเดือนกรกฎาคมครับ
หายไปยังไงครับในเหตุการณ์
ก็ในเหตุการณ์ก็คือมีคนลงมาจากฝ้าในออฟฟิศ กระโดดลงมาแล้วก็มางัดเกะกุญแจก็ซึ่งเป็นกุญแจที่เก็บ รถคันนี้ อยู่แล้วนะครับ
ตอนนั้นรู้ตัวไหมครับว่ายังไง
ตอนนั้นคือมารู้ทีตอนเช้าเข้างานก็คือ 10 โมงมาเปิดแล้วก็เอะใจว่าทำไมประตูไม่ล็อก พอมองไปเห็นฝ้าก็ฝ้าทะลุเลยครับ เราก็รู้แล้วงานเข้า
ตอนนั้นรู้ตัวบุคคลไหมครับ
ดูจากการงัดแงะแล้วคือเจาะจงเลยไม่ได้บนโต๊ะไม่มีการรื้อเอกสารอะไรเลย เจาะจงมาเอากุญแจรถไปโดยเฉพาะ
แล้วเป็นใครครับคนที่เอาไปครับ
คนที่เอาไปก็คือเป็นอดีตพนักงานเซลล์ของเรา อย่างที่เคยทำกับเราแค่3 เดือนเองเข้ามาได้ไม่นาน ก็มาออก
แล้วก็มาก่อเหตุ
ใช่มาก่อเหตุ เป็นคนที่รู้ทุกอย่างรู้ที่เก็บเอกสารสำคัญอะไรต่างๆ
แล้ว
ทั้งหมด
วันนี้เราจะได้รับแจ้งว่าได้เจอรถรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้รับรถคืน
ตรวจสอบส่วนผู้ก่อเหตุล่ะครับที่เราทราบข้อมูล
ผู้ก่อเหตุที่เราทราบก็คือตอนนี้เขาติดคุกอยู่
อยู่ในเรือนจำนะ
ในเรือนจำแล้วก็โดนข้อหาหนึ่งก็คือขโมยของ
โดนข้อหาคล้ายๆกันเลย
ครับขโมยของเหมือนกัน
มีอะไรจะฝากถึงผู้ประกอบการที่ เป็นธุรกิจเรื่องเต็นท์รถไหม
ก็ฝากก็คืออย่าไว้ใจคนภายนอกอะไรมากเกินไป ประมาณนี้แล้วกัน ก็ให้ระวัง ทำอะไรรอบคอบหน่อยเก็บสิ่งของสำคัญก็เก็บไว้กับตัวได้ก็ดีที่สุด
อืม
ครับผมก็ขอบคุณทางหลวงไทรโยคนะครับที่ช่วยติดตาม เจอรถคันนี้มาจนได้ ในสภาพที่สมบูรณ์
อืม
ไอ้น้อยเคสมากเลยนะถือว่าเคสผมก็ยังโชคดีอยู่ที่ได้รถคืน
ครับ
ในสภาพโอเคเลยขับได้
อืม